ถ้าเลี้ยงเอาลูกได้แต่มันก็ไม่มันก็ยังว่ามันไม่
ครับผม
smooth อย่างนั้น
ครับ
ใหญ่ไหมสวยไหมแดงไหมราคาก็สู้ตัวนั้นไม่ได้นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้สำหรับคุณลุงที่ไม่สวยคือจุดไหนบ้างครับ
นี่หลังเอ็นเกินไปครับ
หลังแอนอ๋อหลังแอนเกินไป
นั่นแหละแต่เป็นเป็นลูกสติงเล
ครับ
สติงเลปากก็จะเหมือนนกแก้วนิดหนึ่ง
โอ้ครับ
หูมันก็จะยาวนิดหนึ่งนี่คือคือพันธุกรรมของสติงเลคุณต้องเข้าใจแต่เขาเอาสติงเลมาใส่เพื่ออะไร
สติงเรย์ ครับ ปัญหาที่พบบ่อยในการเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยคืออะไรครับคุณลุง
ปัญหาทุกฟาร์มผมว่ามีนะแต่เขาไม่บอก
ครับ
คือมันไม่ได้ลูกปีละตัว
อ๋อ นี่คือปัญหาเลย
เออนั่นแหละแต่มันก็ยังว่า ไม่ได้ลูกปีละตัวสมมติว่าเราเลี้ยงวัวสิบตัวเราได้ลูกห้าตัวแต่มันก็ยังอยู่ได้เพราะว่า ค่าตัวมันสูงใช่ไหมเออนั่นแหละเออค่าตัวมันสูงถ้า
ครับค่าตัวสูงครับ
ไอ้ลูกผสมถ้าเราได้ขนาดนั้นมันขาดทุนเพราะแต่ลูกผสมทุกคนก็ส่วนมากเขาก็ไม่ได้เน้นผสมเทียมใช่ไหม
ครับผม
ก็เน้นผสมพ่อพันธุ์มันก็ได้ลูกปีละตัวส่วนมากได้ลูกประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละ
อืมครับ
เออ ไอ้พวกนี้ถ้าเราผสมเทียมมันมากๆเราไม่เก่งจับสัตว์ไม่เก่งจริงมันจะไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อย่างเงี้ยนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยากได้ลูกปีละตัวต้องพัฒนาเปลี่ยนมาเป็น
พ่อพันธุ์ตัวจริง
เอาพ่อพันธุ์ดีๆมามาทับทับวัวเจ้าของเองจะได้มันเนี่ยเราการจับสัตว์เราก็อาจจะไม่ไม่เก่งพออย่างเงี้ย
นี่ ครับ
วัวแต่ละตัวมันก็ต่างกันครับ
ครับ
บางทีมันเป็นสัตว์บางตัวตัววันเดียว
ครับ
บางตัวสองวันบางตัวสามวันประมาณนี้ครับนั่นแหละ
โอ้ ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็
นี่ครับ
ให้วัวมันทับเองเลยจะดีกว่าไหมอย่างนั้นนะ
แล้วปัญหาอะไรที่สำหรับลุงเขียวเจอแล้วมันแก้ยากที่สุดเลยครับสำหรับการเลี้ยงวัวบราห์มันเลือดร้อยนี่
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ เป็นลันปีมันก็ มันเป็นโรคธรรมดามันใหม่ๆแต่ว่าเราก็บางที โทษภาครัฐก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเขาเนาะ
ครับ
ยามันไม่มามันมาไม่พร้อม
ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องยากมากๆนะถ้ามันมีวัคซีนป้องกันฉีดแล้วมันก็หายนะแต่มันเป็นโรคใหม่เวลาไม่มีวัคซีนเราก็อย่างว่าแหละหาซื้อไม่ได้บางทีเราต้องซื้อแพงแต่ถ้าเรากล้าซื้อจากเอกชนแพงๆมาฉีดแล้วก็แล้วมันไม่เป็นไร
อืมครับ ครับ ก็แล้ว <chuckles>
มันคือ ปัญหาก็ซ้ำๆซากๆกันนั่นแหละคือปากเปื่อยเท้าเปื่อยเป็นโรค
อืม ครับ
ไข้ขาแข็งแต่ว่าถ้าเตรียมยาไว้สำหรับฉีดเองแล้ว ต้องฉีดเองเป็นก็จะดีเหมือนกัน
ครับผม
เวลาเป็นมันจะมันจะแก้ปัญหา ไอ้ฉุกเฉินได้
ครับ
ใน กระทันหันได้กรณีที่เราหาหมอไม่ได้เออประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
แต่เลี้ยงวัวถ้าอยากให้ประสบผลสำเร็จเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย คุณต้องซื้อตัวใหญ่เลยคุณไม่ต้องเน้นปริมาณหรอก
อ๋อ ไม่ต้องเน้นปริมาณเน้นคุณภาพเอา
ในคุณภาพแต่ถ้าคุณไม่มีเงินก็แน่นอนคุณเน้นปริมาณคุณทำแบบเดิมๆแบบคนแก่
ครับ
คนแก่โบราณเขาก็เน้นปริมาณ
ครับ
แต่เราสมัยยุคนี้ยุคนี้ผมว่าเน้นคุณภาพจะดีกว่า
อืมครับผม
เราจะได้เหนื่อยน้อย
ครับ
แต่แต่ว่าต้องลงทุนนิดหนึ่งแต่ว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่ทุกคนฉลาด
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ยอมลงทุนของแพงก็อย่างนี้แล้วเวลาที่
อืม
คุณเวลาคุณซื้อของถูกแล้วคุณจะขายแพงมันก็ขายไม่ได้เพราะว่า ทุกวันโลกโซเชียลทันสมัยเขาก็ชอบแต่ของ ก็ต้องดูใบพันประวัติก็ชอบของแพงกันทั้งนั้นนั่นแหละแต่คุณก็จะทำของถูก
ของถูกๆครับผม ครับ
มาเป็นของแพงนี่มันยากครับมันยากยากครับมันยากมันไม่ได้หรอกครับมันต้อง
ยากใช่ไหมครับเขา ครับ
มันต้องเอาแม่พันธุ์ที่ดีพันธุกรรมที่ดี
ครับ
พวกเราเกษตรกรไทยถ้า เลี้ยงเป็นเนื้อ ขายเป็น ให้ โรงสีขายให้เนี่ยมันก็ได้เท่าอยู่อยู่ได้ไปวันวันวันหนึ่ง
ครับ
เราต้องผลิตให้มันเป็นสายพันธุ์ให้ได้
ครับ
ไม่ว่าทุกอย่างเกษตรเราอยู่จะอยู่ได้ต้องเป็นสายพันธุ์ครับอย่างนี้เป็นวัววัวเนื้อไหมเป็นแต่แต่มันเป็นสายพันธุ์แล้ว
เป็น <chuckles> ครับผม
ถึงตายเขาไม่เอาไปเชือด
ครับผม
เขาไม่ไปไปทำเนื้อเป็นตัวผู้มันก็เป็นพ่อพันธุ์ได้นี่เห็นไหมมันสูงร้อย
ครับ เนื้อเนื้อหนังสุดยอดเลยตัวนี้
ประมาณเกือบร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
เราต้องพัฒนาให้มันถึงได้ถึงจุดนี้ประมาณอย่างนี้ไปประมาณเกือบทุกตัวพวกผมก็ ผมทุกวันผมจะไม่เน้นปริมาณแล้วผมจะเน้นสายพันธุ์เน้น เน้นพันธุกรรมเน้นเน้นสายพันธุ์เน้นคุณภาพ
ครับ
แล้วผมก็มีอยู่นะแต่ว่าก็นั่นแหละก็จะเน้นไว้เก็บไว้เป็นบางก็ขายไปเรื่อยทุกตัวแหละแต่ว่ามันก็ดีต่างกัน
ครับผม
นี่เห็นไหมวัวตัวนี้ปีกว่า
ครับ
ถ้าเป็นลูกผสมก็ประมาณสามหมื่น
อืม ครับ
ไม่เกินสามหมื่นถ้าอย่างนี้สามแสนก็ไม่ขายประมาณนี้นั่นแหละ
ครับผม ครับผม
นี่คือพันธุกรรม
สามแสนก็ไม่ขายนะตัวนี้ <chuckles> ตัวนี้สวยมาก
นั่นแหละนั่นอย่างนี้ก็ต้องสี่แสนจะไม่ได้ซื้อได้ไหมสี่แสนแต่นั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละดูทุกอย่าง
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
มันมันสมบูรณ์แบบ
ครับผม
มันสมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ย
ใช่ครับ
บางตัวมันก็ไม่ได้นะบางตัวอันนี้ตัวนี้มันได้นะนี่
ครับ สวยมากเลยตัวนี้
ขาก็ได้หลังก็ได้
ครับ
คลิปก็ได้โหนกก็ได้ หน้าตาได้คือหมดนั่นแหละเห็นไหมขาใหญ่
ใช่ครับ
ก็นี่เล็บไม่เคยแต่งก็ยังสวยอยู่นี่นะครับนั่นแหละนั่นแหละ
อืมครับผม
ตูดใหญ่เห็นไหมนี่
ตูดใหญ่
เออนั่นแหละ
นี่ครับ
กล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อโคนหางก็สุด
ครับ
ไม่ใช่โคนหางลึกๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ถ้าถ้าเลี้ยงวัว วัววัวสวย
ครับ
ถ้าวัวสายพันธุ์เราก็ต้องดูดู องค์ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
ถ้าเป็นวัวเนื้อ ยังไงก็ได้
ครับผม
ไม่ถูกใจวันนี้เราขายออกแต่พวกนี้เรา ถ้าพูดจริงๆนะ ถ้าอยู่ได้ถ้าลุงมีตังค์ลุงอยู่ได้มันต้องอยู่ อยู่ด้วยกันจนตายไปจากกันข้างหนึ่งประมาณนี้ขายลูกขายเต้ามันไปประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ถ้ามันมันมัน สายได้ไหมสายเลือดได้ไหมอันนี้สายเลือดได้สวยด้วย
สวยด้วย
อ่านั่นแหละนั่นตัวนั้น สายเลือดได้ไหมได้แต่ไม่สวย
อ๋อครับ อันนี้คือสำหรับคุณลุงคือไม่สวยใช่ไหม
เออ ไม่สวยเป็นลูกแม่ยายของเขาเป็นวินเชสเตอร์
อืม ครับ
ตัวนี้แต่แต่รุ่นหลานเขาก็จะสวยแหละเป็นวินเชสเตอร์
ครับ
ตัวเขา เป็นลูกสติงเล
อืมครับ
แต่นั่นแหละพอพอลูกเขานั่นตัวนั้นเป็นลูกเอ็กซเรย์ก็จะสวยกว่าแม่เขาประมาณนั้น
ครับผม
แต่มันต้องขยับสวยไปเรื่อยมันพร้อมจะสวยเสมอเพื่อเมื่อได้สายเลือดดีแล้วประมาณนี้นั่นแหละครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้คือผมอยากถามว่าคุณลุงเคยตั้งเป้าหมายของฟาร์มไว้ไหมตั้งตอนแรกๆตอนนี้คือประสบความสำเร็จยัง
ลุงว่าไอ้เรื่องประสบผลสำเร็จนะลุงนะผมว่าลุงนะถ้าลุงไม่มีวัว ไม่มีวัวลุงไม่มีวันนี้
ครับ
อ่าเราเราคือเรามันเป็นคนที่มาจากลบไม่มีอะไรเลย
อ๋อครับ
ที่มิได้คอกวัวได้ที่ได้วัวฟรีควายก็มาจากวัวทั้งนั้น
ครับ
ถมที่ถมอะไรดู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 ได้ทำคอกวงคอกวัวดูได้มีแปลงยงแปลงหญ้าก็มาจากวัว
ครับ
เราไม่ได้ไม่มีส่วนอื่นมามามาทำเราไม่มีสายป่านจากอื่นมาทำเพราะเราเป็นเกษตรกรจริงๆ
ครับผม ครับ
เราก็อายุมากเราก็ไปทำตัวอื่นไม่ค่อยได้แต่ ก็ยังอยู่ว่าเออเราจะทำแบบไหนต่อไปต่อไปเราก็จะเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ
ครับ
เราจะเลี้ยงตัวอย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ
ครับ
นี่เอาอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลย
ไม่ต้องมีมากไม่ต้องมีถึง
สุดยอด
ร้อยสองร้อยตัวมีเพื่ออะไรมีแล้วก็ไม่มันมีลำบากเรา
ครับ
จะมีอย่างนี้ มีอย่างนี้สักห้าตัวหรือมีควายตัวละสองล้านตัวละล้านสักห้าตัวนี้เนี่ยถือว่าถึงเป้าหมายเราแล้ว
ครับ
เราเลี้ยงไปให้มันให้ให้มัน ถูกใจเราอะเลี้ยงแล้วไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าเลี้ยงเอาลูกได้แต่มันก็ไม่มันก็ยังว่ามันไม่
ครับ ครับผม
smooth อย่างนั้น
ครับ
ใหญ่ไหมสวยไหมแดงไหมราคาก็สู้ตัวนั้นไม่ได้นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้สำหรับคุณลุงที่ไม่สวยคือจุดไหนบ้างครับ
นี่หลังเอ็นขึ้นไปครับ
หลังแอนอ๋อหลังแอนเกินไป
นั่นแหละแต่เป็นเป็นลูกสติงเล
ครับ
สติงเล ปากก็จะเหมือนนกแก้วนิดหนึ่ง
โอ้ครับ
หูมันก็จะยาวนิดหนึ่งนี่คือคือพันธุกรรมของสติงเลคุณต้องเข้าใจแต่เขาเอาสติงเลมาใส่เพื่ออะไร
สติงเรย์ ครับ
เขาเอามาใส่แค่อย่างเดียวเองแค่น้ำนมและเออสองอย่างคือกระดูกใหญ่
อ๋อ กระดูกใหญ่
นะครับนั่นแหละแต่แต่ อย่างนี้มันเป็นวัวประกวดไม่ได้เนาะ
ครับผม
ต่อไปก็เป็นตัวตลก
ตบอ๋อ
เออแต่มันใหญ่อยู่นะแต่มันต้องเป็นตัวตลกแต่แต่รุ่นหลานลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็จะดีนี่นี่นี่ลูกเขาตัวนี้
ครับแต่